นี่ไงครับประธานโครงการปรบมือต้อนรับประธานโครงการหน่อยค่ะ ที่ทำให้โครงการเจริญโครงการไหนคะมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ
โอ
เป็นกระโปรงเล้ ย
น่ารัก
มันใช่กระโปรงไหมเนี่ย
เป็นกระโปรงเลย
ประเทศไทยดูที่ไทย
โอ้ผมว่ามังกร ถูกไซส์แล้วเนี่ย
นี่ไงทำทรงนี้ก็น่ารัก
น่ารักดีค่ะ ประมาณไซส์อะไรคะน่ะ
เอสค่ะ
มังกรสวัสดีครับ นิ่งเลย วันนี้นอนเยอะ
ลองไหม
อ่า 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 อ่า
เอาไปเยอะ ตอบได้แล้วค่ะ
แล้วนะครับ ภารกิจ มอบเงินเดือน
น้ำดีรำไซ
ของย่านก ซึ่งอาจจะไม่เหมือนที่อื่นนะฮะ
น้ำดีรำไซ
ก็ เดี๋ยวมาดูกัน
น้ำเหงื่อน้ำดีน้ำมันคน
มองย่าใหญ่เลย มองย่าร้องเพลงเหรอลูก
ลำไส้ ปอดไตตับเล็บ ฟันหนังหัวใจผมน้ำมูก น้ำข้นเหลว เอาและไม่ น้ำมูดน้ำลาย อ้าว ไปไหนกันหมดจ๊ะ
ร้อนแล้วเนี่ย เอ้า โอ้ ขานแล้วเนี่ย ขานแล้วคันนะร้อน
เสือใครมีเสือติดรถมาบ้างไหมคะ ว่าไปทางนี้ไน้ำเหลืองน้ำดีลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่เยื่อในกระดูกไตน้ำตาตับน้ำมูกและหัวใจหัวใจใคร หัวใจใครคะ เด็กๆมาเด็กๆอ่ะยินดีเราได้มาพบกัน ยินดียินดียินดี มารวมสุข ทุกเรื่องความทุกข์ให้มันที่สุขใจ มารวมจิต ช่วยกันคิดทำให้อุดมสุขเจริญวันนี้ยินดีที่เราได้มาพบกันขอนั่งหลังวันนี้ยินดี ที่เราได้มาพบกัน ยินดียินดียินดี ความสนุก เรื่องความทุกข์ให้มันสิ้นไป เรามา รวมเดียว ช่วยกันคิดทำให้โครงการเจริญโครงการไหนคะมังกรมิเกลแลนด์ค่ะ ไหนคะประธานโครงการอยู่ไหนคะ
อยู่นี่อยู่นี่
ประธานโครงการมังกรมิเกลแลนด์อยู่ไหนคะ นี่ไงคะประธานโครงการปรบมือต้อนรับประธานโครงการหน่อยค่ะ ประธานโครงการมังกรมิเกลแลนด์ ท่านประธานเห็นควรว่าอย่างไรคะ
ยิ้มอย่างเดียว
ท่านประธานยิ้มดีวันนี้ค่ะ วันนี้ก่อนจะออกเงินเดือน นี่นะคะขอบคุณมากนะคะ ไปร่วมบำเพ็ญประโยชน์กันริมคลองคุณโอ่งหรือคลองอีโอ่งนะคะก็ขอให้มีความสุขความเจริญทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยช่างสวัสดิ์ช่างตั้ม เป็นผู้ที่ทำถังขยะชุมชนนะคะยาวเกือบ3 เมตรเลยนะคะไปตั้งไว้ด้านหน้าปรบมือให้หน่อยค่ะ นะคะก็ทำเพื่อชุมชนแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยที่มาช่วยกันพัฒนาเรือนรับรองมังกรมิเกลปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ ท่านประธานเห็นควรว่าอย่างไรคะ ท่านประธานมังกร เห็นควรว่าเช่นไร นะคะเป็นเกมอริยสัจสี่นะคะอริยสัจสี่มีอะไรบ้าง นะคะนึกเอาในใจนะคะอริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค เหตุแห่งทุกข์ ทำอย่างไรจะดับทุกข์ได้นะคะ เหตุแห่งการให้เกิดทุกข์นะคะทุกข์ก็คือทุกข์ทางกายทางใจทางจิตของเราเนี่ยค่ะทุกข์เพราะเมียบ่น <laughs> ทุกข์เพราะสามีบ่นหรืออะไรประมาณนั้นเหตุแห่งการดับทุกข์นะคะทีนี้พอเรารู้แล้วเนี่ยเราทุกข์ อันนี้มาพูดถึง ธาตุขันธ์สังขารในร่างกายเราอะว่ามีอะไรบ้างมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เล็บขนฟันหนังเนื้อกระดูก น้ำเยื่อน้ำลายน้ำมูกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่หัวใจปอดม้ามตับเนี่ย เพราะฉะนั้นใครจะได้อะไร ขอเชิญตั้งแถวได้เลยค่ะ เราจะให้สิทธิ์ทุกคนนะคะมีอะไรไหมคะ
อ๋อพิธีกรคงยืนตรงนู้นหน่อย
อ๋อ หางช้อนเท่านั้นนะคะ หางช้อนเท่านั้น ว่าไปตกตรงไหนเพราะว่าจะมีรางวัลจิ๊กจิ๊กตั๊กตุ๊กจิ๊กอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะคะ
มีรางวัลใหญ่
ก็จะดูรางวัลตรงนั้นนะคะเพราะฉะนั้น ก็หมุนให้ดีๆนะคะแล้วก็ใครจะได้รางวัลอะไร นะคะอันนี้พอขีดไปแล้วว่าใครตรงแล้วก็ต้องขีดนะคะว่า อันนี้ได้ไปแล้วซ้ำไม่ได้นะคะอย่างนี้ถ้าซ้ำไม่ได้อดได้ไหมคะ เอ๊ะ ให้หมุนใหม่
ใหม่ใหม่ค่ะ
ถ้าหมุนใหม่คืนนี้เราจะได้กลับบ้านกันไหมคะไม่ได้กลับ
เอา
ตกลง
เป็นอันถัดไปกันนะ
ค่ะอันถ้าเกิดว่าอันนี้มันหมดก็เป็นอันถัดไปนะคะถ้าเกิดอันนี้หมดอันนี้ไตปุ๊บไตหมดไปแล้วก็ยิงมาที่นิโรธ
อ๋อ
ใครได้ไตไปแล้วจะยิงมาที่นิโรธได้นะคะ ถ้าฟันหมดไปแล้วก็จะยิงมาที่นิโรธได้เพราะฉะนั้นอย่าทำอย่างนี้นะคะถ้าใครทำอย่างนี้ฟาวนะคะ ต้องหมุนอย่างนี้เท่านั้นค่ะ ถ้าใครจับอู้กูอยากได้อันนี้ว่ะ ไม่ได้นะ ฟาว อ้าวโอเคนะคะ
โอ้ <laughs> นึกว่าจะเดินมา
พี่เกลค่ะพี่เกลหมุนอย่างนี้นะลูก
ไม่มากำลังจะไปอุ้มมิเกล
นี่พี่เกลว้าไม่อย่าออกจากวงลูกหมุนหมุนน้อยๆพอไม่ต้องหมุนยาก
เบา
ขอเกลหน่อยมิเกลหน่อยมิเกลหน่อย น้ำดี เอ๊ ได้น้ำดีเดี๋ยวรับรางวัล เดี๋ยวไปรับรางวัลจากแม่เมย์เลย แม่เมย์ก็จ่ายกันไป ไปรับตรงแม่เมย์เลย อ้าวต่อ
โอ้มีเสื้อด้วย
ไปเร็วมาลูกมะนาวมาหมุนช้อน ถึงไหม
ใส่ได้เลยใส่ได้เลยเพื่อ
ใส่ได้เลย
มะนาวทำได้ อันนี้อะไรคะน้ำมูดแสดงว่ายังมีน้ำมูกอยู่ ไปรับตรงนู้นเลยค่ะ
รับรางวัล
เอามาลูกมาลูก ใส่ได้ไหมใส่เด็กอ่ะ อันนี้อะไรคะ น้ำเลือดค่ะไปรับรางวัลตรงแม่เมย์เลยนะคะ ถ้าใครเจอช่องใหญ่ก็คือสองแบงค์นะคะใครเจอช่องเล็กแบงค์เดียวนะคะ
อืม
เอามาหนูมา หนูชื่ออะไรคะ ฮะ ใบตองหมุนดิคะ ใบตองจะเจอช่องใหญ่หรือช่องเล็ก อ้าวอันนี้อะไรเนี่ย
ว่างเปล่านิพพาน
นิพพานแล้วเนี่ยเอาหมุนใหม่อีกรอบลูก
<laughs>
เอาเร็วเล็บค่ะได้สองใบเลยเล็บเล็บ้
โอ
อ้าวมาเลย ไปช่างใหญ่
ปึ๊บ
ตับข้าวตับได้ตับได้สองใบ
ถ้า ทางตับดีอยู่ตับดีอยู่
อ่ะคุณโอแจกเสื้อคุณโอช่วยด้วยช่วยคอยหยิบเสื้อให้ด้วย
เอาประธานจับ
ประธานมังกรหมุนค่ะ ประธานน้ำไข่ข้อได้หนึ่งใบค่ะท่านประธาน คุณน้อยหมุน คุณน้อยหมุนของตัวเองเมื่อกี้ประธานมังกรหมุน
หมุนเบาเบาไม่เหมือนมังกรหมุนเลย
เอาหนึ่งใบเหมือนกัน แล้วแต่เลยค่ะตามสบาย อ้าวได้ใบเดียวค่ะ ใช่เอ้าได้สามใบคนเนี้ย คนนี้ได้ฟันกับมัก นี่มาลูกนี่มาหมุนไปช้อนลูกหมุนอย่างเงี้ยหมุนอย่างเงี้ยนะคะ
เมนูน้องก็ใส่เสื้อ
เออ
ถึงทีพี่เลี้ยงนะ
ได้ค่ะได้ค่ะเอาเข็นรถเข้ามาด้วยค่ะ มาได้หนึ่งใบค่ะ
อ่ะ ไซส์ S ไม่เอาเหรอ
อ้าวอันนี้พิเศษพิเศษหมุนหน่อย เดี๋ยวย่านกหมุนให้นะคะคนพิเศษ อันนี้คนพิเศษของเราค่ะย่านกหมุนให้นะ เฮ้ยเฮ้ยอ้าวได้สองใบค่ะ พี่มาหมุนหรือยัง
ให้น้องไซส์อะไรไซส์ M เหรอ
เอาปะไว้มายังใครยังไม่ได้หมุนมา
ครับ
หมุนหางค่ะ หมุนหาง
นี่เหรอ
จ้ะ
หมุนเลย
เกลลูก เกลไปหมุนไหม
ไปไหมป้าพาไปหมุนไปไหม
ไป เอาแม่ค้า
เอามิเกล
มิเกลหมุน
โอ้คุณชอบมิเกลได้สองใบค่ะ
มิเกลได้สองใบพี่หนิง
พ่อเด็กมิเกลได้สองใบ
ต้องไปรับกับ
แกก็ไม่ได้ปะ หมุนหาง อันนี้กลุ่มแม่ค้าค่ะ
อ๋อค่ะ
พ่อค้าลอตเตอรี่
เอาพ่อค้าลอตเตอรี่ด้วย
หมุนช้อนนะครับ
ค่ะหมุนหางช้อนค่ะ อันนี้กลุ่มพ่อค้าแม่ค้าที่
เอาหางเอาหางหันหาง
อ๋อต้องอยู่ในวงกลมใช่ไหมครับ
ต้องหันหาง
อ๋อนี่เนาะ
จ้า ได้ใบเดียวโอ้ยหมดกันแล้ว ใครต่อ
ครับ
หมดหรือยังคะ อันนี้ย่านกนะ
ย่านกสามใบ
ยังไม่ได้หมุน
อ๋อ
เฮ้ยได้สามใบ
สามใบจริง
สุดยอดของอริยะ
นี่ อริยสัจสี่ก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค สุดยอดของอริยสัจสี่คือมรรคค่ะย่านกได้สุดยอดอริยสัจสี่ก็ปรบมือให้ย่านกเลยค่ะ คือเหตุแห่งการดับทุกข์นะคะ
พ่อประธานพ่อประธาน
พ่อประธานอยู่ไหนคะพ่อประธาน อ้าวได้สามใบ
ไม่เหมือนย่านกเลยอ่ะ
ได้สามใบ
มือกล้อง
น้องเมย์
อ่ะมือกล้องมือกล้อง
ฮะ
แม่ท่านประธาน
ตื้อตื้อตื้อได้สองใบ
สองใบอ่ะ เอ๊ะโอ้สามสองใบ
ได้หนัง
ต้องไปลอกหนังก่อน
บุคคมรับครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ตามรับเงินเดือน